ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน คลิปก่อนนะครับลงไปให้แล้วนะชุดโครงสร้างสองตัวบนล่างนะครับ ที่กำหนดไว้ ความน่าจะเป็นแต่ไม่รู้บนล่างนะไอชุดสี่เหลี่ยมชุดเล็กนี่ มาได้ทั้งบนทั้งล่างทีนี้เราจะมาหาเด่นว่า ชุดบนนะครับเราจะเด่นอะไร นะบนเราจะเด่นอะไร มันจะมีในนี่ไหม นะ หรือว่ามันจะไปเด่นอยู่ล่างไอ้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันก็เด่นอยู่นะผมอยากให้พี่น้องเห็นทุกคลิปดูทุกคลิปนะครับ มันจะได้ไล่เรียงกันไปตาม ตามขั้นตอนของมันเราจะไม่ลัดขั้นตอนนะครับ ไอเด่นเจ็ดแปดเก้าก็ลงไปให้แล้ว มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะไอ้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยต้องติด หนึ่งตัว นะติดบนติดล่างหรือติดแค่ล่างติดแค่บนนะไอ้เจ็ดแปดเก้าแล้วก็ชุดโครงสร้างก็ชุดนี้นะครับ แล้วผม ตีวงแคบมาให้นะครับตีวงแคบมาให้หมายความว่าไอ้เจ็ดเนี่ย เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันจะมาชุด ไม่รู้มาบนมาล่างก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าใครจะไม่ไม่ได้ซื้อทุกตัวมันเยอะก็เนี่ยให้มองตัวนี้ไว้ เป็นบนหรือเป็นล่างไม่รู้นะพี่น้องอาจจะมีเด่นล่างของพี่น้องอยู่แล้ว บางท่านก็อาจจะมีเด่นบนของพี่น้องอยู่แล้วก็ให้ดูเอาชุดนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมา หาไอตัวเด่นบนกัน นะครับ เด่นบน <coughs> นี่ผมจะเขียนไว้อย่างนี้นะเป็นเด่นบน นะครับ อ่าตีกรอบไอ้พวกเนี้ยผมก็จะลงให้ทุกงวดเด่นที่สองกับเจ็ดหนึ่งกับหกแล้วก็สามกับห้านะ ก็ สองอ่าหกสอง นะครับหกสองไปที่เลขบน สามเจ็ดไปที่เลขล่างงวดนี้ก็เหมือนกันงวดนี้ก็ได้ทำออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขที่เด่น ตัวเลขที่เด่น มันอยู่ในนี้ นะบางท่านก็เอาแค่สามสูตรนี่แหละแบบไม่ปวดหัวจับวินกันจับประกบกันนะบางท่านก็เอาแค่สาม สามตัวนี้นะซึ่ง สามเจ็ดออกล่างไปแล้วไม่น่าไม่น่าจะใช่หรอกนะอาจจะเป็นตัวอื่นนะ เดี๋ยวเราจะมาหา เดี๋ยวนะมันมีสามแปดสองเจ็ด โอเคงั้นเจ็ด เจ็ดกับแปดนี่น่าจะอยู่บนนั่นละนะเพราะว่า เด่นเจ็ดแปดเก้า นะครับเจ็ดแปดเก้าเพราะฉะนั้นเจ็ดกับแปดน่าจะเด่นสุด อยู่ที่เลขบนนะครับ นะ โอเค อันนี้นะครับเป็นหน่วยบนนะผมจัดให้ทีเดียวสองสูตร ถ้า พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับไม่เห็น ผมจะขอย้อนให้นิดนึง นะ ผมจะขอปิดไว้อย่างนี้แล้วกันเพื่อให้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเอาตัวเอาตัวไหนมาปิดมันถึงจะพี่น้องจะเห็น อ่ะเอาแบบนี้แล้วกัน จะได้จะได้เห็นไปทีละขั้นตอนนะครับ ก็คือสูตรแรกนะ สูตรแรกก็คือใช้สองตำแหน่งนี้บวกกันแค่นั้นเองนะครับ ได้เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดให้หนึ่งอยู่ตรงกลางนะแล้วก็เพิ่มสองจังหวะลดสองจังหวะนะเก้าบวกสอง เท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเพิ่มสองลดสองเข้าใจนะอ่า สูตรที่สอง เนี่ยถ้าอย่างนี้มันจะไม่เห็นสูตรที่สองนี่ ก็สองตำแหน่งเหมือนกัน ตำแหน่งเดิมก็คือหลักสิบกับ เนี่ยมันมันสลับกันแค่ตำแหน่งเดียวนะ สูตรแรกใช้สองตำแหน่งนี้คือเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสูตรที่สอง เก้าบวกสองเหมือนกัน เป็นสิบเอ็ดอันสูตรนี้จะไล่เลยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแน่นอนว่าชนกันที่เลขหนึ่ง เลขสองเลขสามนะคือหลักหน่วยหนึ่ง สอง สามจะต้องติดนะครับ ผลออกที่สี่ แปด หนึ่งเลขหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะงวดต่อไปนะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกเห็นไหมผมจะเอาหกไว้ตรงกลางเพิ่มสอง ลดสองนะครับ ก็สูตรที่สองนี้แล้วก็ศูนย์ บวกแปดมันได้แปด นะครับ ศูนย์บวกแปดมันได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วอันนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแน่นอนชนกันที่ตัวเดียวก็คือเลขแปดนะครับงวดนี้ ชนกันที่เลขแปดตัวเดียว ผลออกห้าเก้าแปดนะครับ เพราะว่ามันชนกันที่เลขแปดอ่ะเนี่ยตัวชนนะครับเลขแปดตัวเดียว อันนี้มันแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชนที่เลขแปดตัวเดียว ออกที่ห้าเก้าแปด งวดต่อไป อ่ะสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สี่ นะ ไหนอ่ะ สี่บวกเก้า อ่าสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สามคือตัวนี้นะ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดคือตัวนี้เนี่ยมันมันพี่น้องจะงงนะครับ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดเพิ่มสองลดสอง สูตรที่สองก็สี่ บวกเก้าเท่ากับสิบสามนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดกับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยนะชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ด ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ นะอันนี้ผม <coughs> สูตรมันก็ง่ายๆแหละพี่น้องก็ไปทำเองไม่หลุดนะครับไม่หลุด งวดที่แล้วก็ลงนะงวดที่แล้วก็ลง ก็คือ นี่ งวดที่แล้วนี่เดี๋ยวผมทำงวดที่แล้วให้ก่อนนะ แล้ว งวดที่ผ่านมามันจะเป็นตัวนี้ หนึ่งบวกศูนย์ นะหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับเลขหนึ่ง หนึ่งผมไว้ตรงกลางเพิ่มสองลดสองนะ มันก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วสูตรที่สองก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวก็คือเอาตัวนี้ บวกกับตัวนี้ นะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เลขเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามมันเป็นอย่างนี้ มันชนกันห้าตัวเลยนะงวดที่แล้ว ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามทั้งหมดนะครับ มันชนกันทั้งหมด ผลออกก็ หกหกสอง ตำแหน่งที่มาก็คือเลขสองนะครับ มันเป็นสูตรเดิมนะตำแหน่งที่มาก็คือเลขสองก็คือตัวนี้ นะเลขสองมันชนกันห้าตัวเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ชนกันที่เลขสองเลขสองมาตัวนี้ นะครับ หลักหน่วยนะ นี่ งวดที่แล้วนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามหน้ามันชนนะครับหลักหน่วย ชนห้าตัวเลยก็เลยเลือกไม่ถูก นะครับสองผมเอาอยู่แต่ผมจับเป็นหนึ่ง สองเพราะว่าหลักสิบเราผิดนะครับ นะ เรามาดูงวดนี้กันนะครับ มาดูงวดนี้กันว่ามัน จะชนหรือไม่นะครับ ตำแหน่งแรก นะ เดี๋ยวผมเขียนไอ เขียนให้ครบทุกตัวก่อน ตำแหน่งแรกก็คือตัวนี้ แสนบวกสิบนะครับนะ แสนเนี่ยแสนบวกสิบอันนี้ก็แสนบวกสิบ ศูนย์บวกหกมันจะได้เลขหกเห็นไหมผมเอาไว้ตรงกลาง สี่บวกสี่เป็นแปด แปดผมไว้ตรงกลาง นะสามบวกหกเป็นเก้า เอ้ยสามบวกสามเป็นหก หกอยู่ตรงกลางนะให้ดูสีน้ำเงินครับ วันนี้ก็เหมือนกัน แสนบวกสิบ นะครับก็คือหก บวกหก หกบวกหกนะครับ มันเป็นสิบสอง ก็คือตัวนี้ ผมทำไว้แล้วนะครับ แต่ผมใช้ปากกาสีเดียวกันพี่น้องอย่างงงเด้อ หกบวกหกเท่ากับสิบสองคือเลขสองก็คือตัวนี้เพิ่มสองจังหวะก็สอง สาม สี่ ลดลดก็เป็น สองเป็นหนึ่งเป็นศูนย์นะ สูตรที่สอง ก็เอาแสนนะครับไปเอาหมื่นบวกสิบก็คือตัวนี้ นะเหมือนกันนะ ศูนย์บวกหกและเลขหกนะครับสูตรที่สองนี่ไล่ไปเลยก็คือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตัวตำแหน่งที่ชนนะครับ ตัวเดียว คือเลขศูนย์ นะครับเลขศูนย์ตัวเดียว นะ งวดนี้จะต้องวัดใจแล้วล่ะ ตัวนี้ นะครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยว มาเรามาไล่ดูกันก่อนนะครับว่าไอตัวชนนี่ งวดแรกชน ชนหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม ออกแปดหนึ่ง งวดที่สอง เนี่ยงวดที่สองนี่มันชนตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ก็คือ ชนที่แปดตัวเดียวนะครับออกห้าเก้าแปดนะชนแปดตัวเดียว งวดนี้หก ชนสองตัวก็คือหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด ออกหนึ่งหนึ่งหก นะ งวดนี้ ศูนย์หนึ่งสอง อ๋อชนหลายตัวนะเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับชนสี่ตัวออกที่ หกเก้าศูนย์นะ ชนสี่ตัวผมผมจะดูไอ้ที่มันชนตัวเดียว นี่งวดนี้ก็มีชนชนทั้ง ห้าเหมือนกันเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านมา มันมาที่ ห้าเก้าสามเลขสามตัวชนมันมานะครับงวดนี้ ชนกัน ห้าตัวเหมือนกันนะสอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ออกที่ห้าศูนย์สี่เลขสี่นะครับ พี่น้องอาจจะงงเพราะว่าผมเขียนใกล้กันนะ ถ้าชนแล้วมาแน่ๆนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชนที่สาม สี่ ห้านะสาม สี่ ห้าออกที่ห้าศูนย์สามเลขสามนะครับ วันนี้สาม สี่ ห้า หกชนที่สาม สี่ ห้า หก ออกเลขหก นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามงวดนี้เรียงเลยนะครับออกที่เลขหนึ่ง นะ อ่าเจ็ด อันนี้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปดชนที่หก เจ็ด แปดนะชนสามตัวนี้หก เจ็ด แปด ออกที่หก เจ็ดนะครับ แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชนที่หก เจ็ด แปดนะครับชนที่หก เจ็ด แปดชนสามตัว ออกหก ศูนย์ หกเข้าที่เลขหกนะครับ งวดที่ผ่านมามันได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามชนห้าตัวเลยผลออกที่หก หก สองนะครับ งวดนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่กับหก เจ จ็ด แปด เก้า ศูนย์ ชนตัวเดียวนะครับก็คือเลขศูนย์ ชนตัวเดียวมันก็มีนะนี่งวดนี้ เนี่ย ตั้งแต่ งวดแรกที่ทำเนี่ยมันชนตัวเดียวเห็นไหมเก้าศูนย์หนึ่งสองสามกับ เออไม่ใช่งวดนี้งวดนี้ดิงวดที่ออกแปดเนี่ย แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองกับสี่ห้าหกเจ็ดแปดชนแปดตัวเดียวมันก็ห้าเก้าแปดเลยนะครับ นะ มันจะอยู่ประมาณนี้งวดนี้ <coughs> มันชนที่เลขศูนย์ ชนที่เลขศูนย์ปุ๊บเดี๋ยวเขียนใส่ตรงนี้แหละ ผมจะจับเลยนะกันกันลืม หน่วยบน เขียนไว้อย่างนี้แล้วกันนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่กับ อะไรอ่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ใช้สองสูตรพอนะครับ อืมเอาอย่างนี้ ชนศูนย์ตัวเดียวนะครับ มาไหม ทีนี้ถ้าเกิดมันชนศูนย์นะ ชนศูนย์พี่น้องมั่นใจไหม ชุดโครงสร้าง สองตัวบนล่าง แล้วมันชนศูนย์หลักหน่วยด้วย นะ ไอตัวเด่นเจ็ดแปดเก้านะเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยชนศูนย์มันก็นี่แหละเห็นเห็นนะนี่ เด่นสุดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แต่ โครงสร้างเราไม่มีเก้าศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะตัดเก้าศูนย์ออก นะหรือใครจะรูดศูนย์แต่ส่วนตัวนะ ผมจะให้ไว้เลยงวดนี้นะครับ ให้ไว้เลยงวดนี้ก็คือ จัดตั้งแต่นี้เลย สี่ศูนย์นะ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ นะให้ไป ห้าหางก่อนเพราะว่าเราไม่มีสามศูนย์เก้าศูนย์หรอกนะในชุดโครงสร้างผมเชื่อว่าไม่หลุดนะครับเพราะว่าใช้มายาวนานพี่น้องก็เห็น แล้วมันอยู่หลักหน่วยพอดีเป๊ะเลยไอ้เจ้าศูนย์เนี่ย หลักศูนย์เนี่ยมันจะอยู่หลักหน่วยพอดีเป๊ะ แล้วก็ถ้าหลักศูนย์มันอยู่หน่วยพอดีเป๊ะแล้วเด่นของเรามันเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมเจ็ดแปดเก้า เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าเจ็ดศูนย์นี่น่าจะเด่นสุดนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์น่าจะเด่นสุดอ้าว แปดศูนย์ไม่เด่นเหรอหกศูนย์ไม่เด่นเหรอสี่เราก็กันไงถ้าเกิดว่าเราจะเน้นก็ขอให้เน้นเป็นเจ็ดศูนย์กับ ห้าศูนย์ไป นะเจ็ดศูนย์เด่นสุดก็คือเลขเจ็ดนะ ทำไมถึงเป็นเลขเจ็ดเพราะว่าเลขมันออกอย่างนี้พี่น้อง อ่า เลขมันออกที่ โอเคเนาะมันเป็นแปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ด หลักสิบเนี่ย หลักสิบบนพี่น้องดูหลักสิบบนนะ คู่มันเป็นเลขคู่ก็คือเลขสี่เป็นเลขคู่ก็คือเลขหก นะเป็นเลขคู่มาแล้วถึงสี่งวดนะครับ แล้วก็มาหกศูนย์หกเป็นงวดที่สามแล้วก็มาหกหกสองเป็นงวดที่สี่ วันนี้หลักสิบนะครับไม่น่าจะเป็นเลขคู่นะ น่าจะเป็นเลขคี่ถ้าเลขคี่เด่นก็คือ เจ็ดศูนย์ เด่นสุด หรือใครจะลองเอาเก้าศูนย์ใส่อีกตัวก็ได้นะ เด่นสุดเจ็ดศูนย์ลองห้าศูนย์ นะครับ เด่นเจ็ดศูนย์ลองห้าศูนย์ เบื้องต้นนะ ถ้าใครมีดับมีเด่นอะไรก็ว่ากันไปชอบไม่ชอบแล้วแต่นะครับ เด่น สองตัวนี้ นะครับถ้าใครอยากวัดใจก็คือตัวนี้ นะ อ่า แล้วก็มันจะมีเกล็ดเล็กๆน้อยๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมสังเกตนะสังเกตดู อันนี้พี่น้องต้องไปไล่ดูเอง อืมผมไม่ได้ติ๊กไว้ด้วย สังเกตผมสังเกต มันมันก็แค่เป็นการแค่สังเกตแหละนะ <laughs> เจ็ด แป๊บหนึ่งเด้อ มันเป็นงวดไหนนะหกหกสองแปดสี่ หนึ่งห้า สองสอง สาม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  มันอยู่งวดไหนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ศูนย์ โอเคเดี๋ยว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 อันนี้ค่อยว่ากันก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้ติ๊กไว้นะ เอ่อ ไหนงวดไหนที่ว่าเขาสัญจรหรือเขาไปไหนมันจะเป็นสี่ทั้งหมดเอองวดนี้มั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย หนึ่งเก้าสี่ สามหกสี่ สี่สองหกเจ็ดสามสี่ซึ่งนะครับ อ่าสี่เนี่ยเขามาทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหมุนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่สี่เข้ามามาทุกตัวเลย นะ สี่เข้ามาทุกตัวนะเนี่ยเก้าสี่ หกสี่ สี่สองหนึ่งสี่มาทุกตำแหน่งในการหมุนครั้งที่สี่อ่าหนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่เข้ามาทั้งหมดงวดต่อไปก็เป็นนี่ครับห้าศูนย์สี่นะเพราะว่าสี่เนี่ยเข้ามาทุกตำแหน่งเลย แล้วก็มันมีอีกงวดหนึ่ง ปึ๊บ นี่นี่นี่งวดนี้ เลขหนึ่งนะครับ สามสามหนึ่งหนึ่งมาศูนย์ศูนย์หนึ่งเห็นไหมสี่สองหนึ่งหกแปดหนึ่งมาทุกตำแหน่งเขาออกที่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ นะ หนึ่งมาทุกตำแหน่งเลยเนี่ย งวดงวดนู้นก็สี่มาทุกตำแหน่ง นะ แล้วงวดนี้นะ ตัวที่มาทุกตำแหน่งก็คือ เลขศูนย์ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องน่าจะมั่นใจได้เนี่ยคือ รางวัลที่ออกนะครับอันนี้เลขศูนย์ เลขศูนย์เลขศูนย์แล้วศูนย์มาเบิ้ลอยู่นี่แล้วก็ศูนย์ครั้งสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นนะ ตามสูตรมันแล้วนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ศูนย์นี่แหละ น่าจะติดให้เห็น นะ งวดนี้เลขศูนย์ นะครับ มั่นใจขึ้นมาอีก อ่าไอสำหรับไอเนี้ยมันก็เป็นการแค่ อ่าการการการประกอบ คิดประกอบเฉยๆสังเกตดูนะครับผมสังเกตดูว่า ก่อนนั้นนั้นมันก็โอกาสอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ค่อยมี นะครับ เหมือนเขาจะบอกว่าในในอะไรกันแล้วสักอย่างแล้วอ่าสี่นะสี่นะสี่สี่อย่างเงี้ยสี่มาทุกตัว หนึ่งนะหนึ่ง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 มาทุกตัวมันก็ศูนย์สี่หนึ่งเลยนะครับสี่ก็สี่มาเลยหนึ่งก็หนึ่งมาเลยงวดเนี้ย แล้วมันเป็นเลขศูนย์ นะครับทุกตัวแล้วเราก็เด่นศูนย์อยู่แล้วนะความน่าจะเป็นถ้าเราเด่นศูนย์อยู่แล้วปุ๊บ ไอโครงสร้างเราเนี่ยมันก็ไม่หลุดอยู่แล้วนะอาจจะอาจจะกลับด้วยก็ได้นะแต่ตามสูตรมันหลักหน่วยเราเป็นเลขศูนย์อยู่แล้ว สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์และห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่ชอบออกบ่อย ศูนย์หกออกไปแล้วเหลือศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเด้อ อ่าเหลือเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เด้อศูนย์หกเพิ่งออกไปงวดก่อนนู้นนะครับลองดู นะ <coughs> แล้วมันก็มีอีกหลายสูตรอยู่ นะครับ สูตรแต้มสูตรอะไรก็เข้าอยู่แต้มรวมสองตัวบนนะแต่ผมไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะคือผมมาแล้วผมลงทีเดียวอย่างนี้ไง อ่ะทำไปทำมาพี่น้องงงแล้วตกลงวันเนี้ยตกลงคลิปเนี้ย ผมมาลงเลขอะไรนี่ อ่าอย่างนี้ไงมันก็เลย อ่างั้นจริงๆผมจะลงเป็นไอ้นี่เด้อตั้งคลิปเป็น หน่วยบนชนสองสูตรก็แล้วกันนะครับเป็นสูตรเก่าชนที่เลขศูนย์นะเอาไว้เป็น พิจารณาแต่ที่ผมลงข้อมูลอื่นไปพี่น้องอาจจะจะลืมไปแล้วล่ะเพราะว่าผมลงทีเดียวไง มาลงทีเดียวแบบ หลายๆสูตรอย่างเงี้ย นะถ้าพี่น้องไม่เลื่อน ผ่านนะถ้าดูกันดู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 ไปพี่น้องก็จะเห็นอ่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆหลายอย่างนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาหน่วยบนชนสองสูตรมาฝากนะครับชนตัวเดียวคือเลขศูนย์เด้อวัดใจที่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ หลักสิบ แบบคู่คี่ไม่มันหลุดแต่เราก็เดี๋ยวจะเอามา มาเพิ่มเติมอยู่ว่า เขาเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่มาใช้หรอกเอามามาเทียบเฉยๆถ้าเกิดมันเป็นเลขคี่โอเคแล้วมั่นใจยิ่งขึ้นถ้าเป็นเลขคู่มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต้มก็เข้าอยู่นะแต้มสองตัว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับลองเอาแต้มมันจะมีแต้มในนี้ไหมถ้ามีแต้มในนี้เราก็มั่นใจขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้มั่นใจนะเลข บน สองตัวบนนี้มั่นใจอยู่แล้วก็ สิบล่างแบบคู่คี่ของเรานั้นมันก็เข้าอยู่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันไล่กันไปทีละตามสเต็ป นะครับเก็บข้อมูลกันไป โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ